สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกัน Nang Mew Channel เด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ขอมาขอมาเว้านิดนึงนะจ๊ะอยากเว้านะขอทนบ่ได้ขอให้เว้าก่อนนะคะก่อนที่สิขึ้นนอนนะจ๊ะแต่งตัวแบบนี้ก็เตรียมตัวขึ้นนอนแล้วจ้ะเพราะว่าเมคหน้าไว้มาร์กหน้าไว้นะจ๊ะทาครีมอันรองก่อนนอนไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะในอันข่าวเพิ่นเว้ามาว่าน้องไอซ์สารวัตรเนาะจ้ะเพิ่นทนบ่ได้กับพฤติกรรมของป้าจำลองว่าซั่นว่าอันเพราะว่ามื้อนี้น่ะลุงพลนะจ๊ะเพิ่นได้เตรียมของเตรียมของอย่างเช่นซึ่งมีอันน้ำนะจ๊ะมีน้ำมีน้ำมีพัดลมมีหลอดไฟเพิ่นสิไปถวายวัดเพิ่นสิไปถวายวัดอยู่อันวัดภูหลวงนะจ๊ะเนาะในในในเช้าของมื้อนี้ว่าซั่นเถาะในเช้าของวันที่สองวันที่สองกันยาสองห้าหกสามนี่ล่ะว่าซั่นว่านะจ๊ะเนาะซึ่งก็มีนักมีชาวยูทูบเบอร์นี่จ้ะเพิ่นได้ไปถ่ายคลิปเพราะว่าเพิ่นก็ติดตามคือเฮานี่แหละจ้ะเพิ่นได้ติดตามนี่ล่ะ Nang Mew ได้เข้าไปเข้าไปเบิ่งนะจ๊ะเนาะประเทศเพิ่นได้ถ่ายภาพเพราะแต่หลังในช่วงที่เป็นว่าอ่าลุงพลกับน้องไอซ์นี่เพิ่นได้เตรียมของขึ้นรถเสร็จสิ้นแล้วนะจ๊ะน้องไอซ์ก็เลยขึ้นไปนั่งในท้ายรถกระบะของลุงพลนะจ๊ะเพื่อติดติดตามลุงพลไปทำบุญนำกันว่าซั่นเถาะนะจ๊ะนั่นล่ะนะคะโอ้ก็อันขอแสดงความยินดีก่อนนะจ๊ะก่อนจะเข้าไปได้หลายในในเรื่องมันนะจ๊ะนะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องไอกับลุงพลเด้อจ้ะเด้อเพิ่นได้เป็น partner เป็นคู่หูที่ถูกใจเด้อก็เข้าใจกันเด้อก็อ่าเขาเอิ้นว่าอีหยังนะคะใจใจด้วยใจเนาะจ้ะต่างคนก็ต่างฮักกันทั้งสองคนนะจ๊ะก็ยินดีนะคะมันเป็นเรื่องที่ดีนะจ๊ะแต่มันก็มีเรื่องที่บ่ดีเกิดขึ้นแม่นบ่จ๊ะถ้าเป็นอย่างที่เพิ่นเพิ่นเว้ามานะจ๊ะเนาะว่าหลังจากที่น้องไอได้กระโดดข้ามลุงพลไปแม่นบ่บัดทีนี้ก็มีเสียงป้าจำลองมาโวยวายเสียงดังแล้วพูดไม่พอใจว่าอันที่ป้าจำลองกับป้าถอนเนี่ยได้แต่งตัวเพื่อที่จะไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเตางอยน่ะแต่ก็บ่ได้ขึ้นป้าก็เลยบ่พอใจว่าซั่นว่าโวยวายโวยวายโวยวายใส่น้องไอซ์สารวัตรนะจ๊ะจนว่าน้องไอซ์สารวัตรน่ะขนาดถึงขนาดว่าเสื้อผ้าที่ป้าอันจำลองใส่น่ะป้าจำลองอยากเผาถิ่มพุ่นเด้เพิ่นว่าน่ะนะจ๊ะมันก็มันก็สิโพดไปเด้เป็นถ้าถึงขนาดนั้นแม่นบ่ก็จนว่าน้องไอเพิ่นจนโวยวายหลายจนว่าน้องไอน่ะทนบ่ได้ว่าซั่นว่าน้องไอเลยบอกไปว่าป้าป้าจะมาโวยวายใส่ไอซ์ทำไมว่าซั่นผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจอะไรสักอย่างที่จะให้ที่จะตัดสินใจให้ใครจะเป็นการตัดสินใจให้ใครทำอะไรก็ได้ ว่าซั่นเพราะว่าในเวทีนี้ มันมันขึ้นอยู่กับพี่จินตลา นะจ๊ะที่เพิ่นจะตัดสินใจให้ผู้ใดขึ้นกับเพิ่นน่ะมันเป็นจิตของพี่จินตลาเท่านั้นว่าซั่นน้องไอ้ได้ว่าจังซั่นเนาะจ๊ะ อือ ซึ่ง ในบรรยากาศนั่นก็น้องไอ้ก็ได้บอกออกไปนะคะแต่ว่าลุงพลบ่เว้าหยังจักอย่างว่าซั่นว่าลุงพลบ่เว้าหยังลุงพลเงียบเพราะว่าลุงพลน่ะถึงลุงพลสิเป็นคนห้าวๆห้วนๆนะจ๊ะ แต่ลุงพลน่ะมีความอดทนและก็เข้มแข็งมากๆเลยค่ะอันนี้ขอยกย่องและชื่นชมนะจ๊ะยูทูบเบอร์ท่านนั้นนะคะ เพิ่นได้หันกล้องออกนี้หันโทรศัพท์ออกนี้นะจ๊ะแต่เสียงป้าจำลองก็ยังลัดลอดเข้ามาในโทรศัพท์อยู่ว่าซั่นว่า นอกจากจนเฮ็ดให้อันชาวโซเชียลน่ะบ่พอใจเด้อจ้ะชาวโซเชียลบ่พอใจก็เลยได้เข้าไปคอมเมนต์ได้เข้าไป แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาเนาะจ้ะว่าเป็นหยัง อันป้าจำลองจังเฮ็ดจังซั่นป้าจำลองเยอะไปเปล่าป้าจำลองอัน เรียกร้องเยอะไปไหม อีหยังเนาะจ้ะต่างๆนานาเนาะจ้ะเนาะ กะมันเป็นความรู้สึกของ Nang Mew ที่สิฝากถึงป้าจำลองเด้อจ้ะเพราะว่า Nang Mew ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็น fc ของ ชาวบ้านกกอกก็ว่าได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาติดตามมาตั้งแต่แรกๆแล้วเนาะจ้ะว่า อันเฮาน่ะคล้ายๆกับว่าเฮาก็เป็นส่วนหนึ่งในบ้านกกอกนะคะหนึ่งคือเฮาเพิ่ม เฮาให้กำลังใจ สองก็คือเฮาได้ติดตามข่าวต่างๆนานาเนาะจ้ะเพื่อที่สิ ที่อยากรู้อยากเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ กับผู้ที่สูญเสียและกับผู้ที่อันนี้เนาะจ้ะ นั่นล่ะแล้วแม่ก็อยากฝากถึงป้าจำลองเด้อจ้าป้าจ้าให้ใจเย็นๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีขึ้นถ้าป้าใจเย็นๆแล้วมันสิได้อีหยังเข้ามาได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะจ้ะอย่าไป อย่าไปอย่าไปเฮ็ดในสิ่งที่เพิ่นชาวโซเชียลเพิ่นเว้ามาว่าป้าเยอะไปไหมป้าเรียกร้องเยอะไปหรือเปล่า บ่แม่นอย่าเฮ็ดจังซั่นเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือความรู้สึกของ Nang Mew ที่สิฝากบอกนะคะเนาะเพราะว่าในบางสิ่งบางอย่างถ้าเฮามากไป มันก็จะเสียในสิ่งที่เฮาสมควรที่สิได้ เนาะจ้ะ ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้ะด้วยความรักและ เป็นห่วงเป็นใยเนาะจ้ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอจ้ะ เนาะจ้ะอีหลีอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอนะจ๊ะแล้วเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเอาคืนบ่ได้ ว่าซั่นเถาะเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ด้วยความ รักและห่วงใยนะคะจากใจ fc ต่างแดนเด้อจ้ะเด้อไปละค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ